ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ รอบปกติและ วี ไอ พี ของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูดห้ากับแปด ฝันห้า เจาะห้าแปด ห้าเก้า ห้าสี่ แปดเก้า แปดสี่ แปดหนึ่ง ชุดสามตัว ห้าแปดเก้า แปดเก้าสี่ และ ห้าเก้าหนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ